โฟกัสแต่ละจุดมีอะไรบ้างนะครับผมขอไล่ไปที่จุดแรกก่อนเลย จุดแรกครับคือเรื่องของสินทรัพย์การเงินนะครับหรือเป็นสิ่งพื้นฐานที่เราเนี่ยจำเป็นต้องมีมันเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนั่นเองครับการเงินอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อและน่ากลัวในเวลาเดียวกันครับผมเลยอยากจะพูดถึงภาพรวมของการตบเรื่องการเงินให้เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นลองตั้งคำถามกับตัวเองสั้นๆดูครับว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรถ้าสถานการณ์การเงินเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในแผนชีวิตของเรานะครับเราจะมองเห็นภาพความเป็นจริงของตัวเองมากขึ้นนะครับสิ่งที่น่ากลัวตามมาก็คือหากเราไม่ได้มีปัจจัยส่งเสริมมาเกื้อหนุนทางสภาพการเงินเช่น การมีงานทำนะครับการได้รับรายได้อยู่ณปัจจุบันเราก็จะค้นพบความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแทบจะขาดมันได้ยากมากๆเพราะว่าทุกวันนี้เรามีเรื่องของค่าครองชีพมีเรื่องของการต้องกินต้องใช้อยู่ตลอดเวลาครับและกรอบชีวิตเนี่ยจะค่อนข้างขยับตัวได้ยากมากทีเดียวเลยเราต้องตั้ง3คำถามครับเพื่อสร้างแรงจูงใจในการสร้างแผนการเงินที่ดีครับ ข้อแรกก็คือเราเก็บเงินไปเพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับข้อที่2ต้องเก็บเงินเท่าไหร่ถึงจะตอบจุดประสงค์นั้นๆนะครับหรือว่าข้อที่3นั่นเองก็คือต้องลงทุนเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อที่จะไปตอบจุดประสงค์ที่เราต้องการครับ โฟกัสที่2นะครับที่เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเข้าใจตัวเองมากขึ้นผมคิดว่าโฟกัสนี้นะครับเป็นเรื่องที่ยากมากแต่อยากให้ทุกคนลองมาทบทวน ในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับและลองปฏิเสธบรรทัดฐานทางสังคมเกี่ยวกับมุมมองการทำงานหรือว่าพูดง่ายๆก็คือการที่เราเนี่ยคิดต่างให้เป็นนั่นเองครับ เขาบอกว่าหนึ่งในสถิติที่น่าเศร้าน่าสลดใจจริงๆที่ผมไปเจอมาจาก Better Advice นะครับเว็บไซต์สำหรับการให้ข้อคิดการพัฒนาตัวเองพบว่าจากการสำรวจ 85% ของคนทำงานทั่วโลกไม่มีความสุขอยู่กับงานที่ทำไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเล็กน้อยหรือเหตุผลใหญ่โตก็ตามครับ ค่าตอบแทนงานที่ทำไม่ได้รู้สึกมีคุณค่าเลยนะครับหรือสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานเนี่ยไม่เอื้ออำนวยต่อการสร้างความสุขให้กับตัวเอง นั่นเท่ากับว่าคนเหล่านี้ต้องใช้เวลากว่า 90,000 ชั่วโมงต่อปีครับทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไม่ได้รักไม่ได้ภูมิใจในทุกๆวันและปัญหาการหลงทางในอาชีพยังคงมีอยู่เยอะมากๆแม้จะมีตำราออกมาให้เราเนี่ยสามารถไปซื้อหนังสืออ่านทบทวนความรู้ค้นหาตัวเองกันมากแค่ไหนก็ตามนะครับยังมีคนอีกมากมายที่ยังหลงทางในเรื่องนี้อยู่เลยครับและสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับที่ทำให้คนส่วนมากมักจะหลงทางคือการยึดติดกับบรรทัดฐานเดิมของสังคมนั่นเองครับ ที่เชื่อว่า งานบางประเภทเป็นงานที่ดีมีคุณค่ามีชื่อเสียงในสังคมงานประเภทนี้มีค่าตอบแทนที่ดีการที่มีค่าตอบแทนที่ดีนั่นหมายความว่านี่เป็นงานที่ดีแต่ไม่ได้โฟกัสถึงสิ่งที่เป็น value หรือว่าเป็นสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยต้องการมากพอจริงๆหรือว่าพอประมาณที่เราจะมีความสุขได้จริงๆคุณอาจจะไม่เหมาะกับสิ่งนั้นก็ได้นะครับฝืนทนทำไป ฝืนทำงานนี้ไปสุดท้ายคุณก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับมันอยู่ดี และในหัวก็จะตีกันกับคำถามมากมายครับ เช่น อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากกว่า แต่ไม่รู้ว่าจะไปทำดีไหม ไม่รู้จะไปเริ่มอย่างไรดี หรือว่ามันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความคิดเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับคนทำงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงใดก็ตาม ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่าชีวิตการทำงานของคุณจะเป็นอย่างไรถ้ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณคนเดียว ถ้าหากว่าเราลองตัดบริบทของสังคมทิ้งออกไปนะครับ และลองมาคิดถึงเสียงที่เกิดขึ้นในตัวเอง เพียงแค่เราลองเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งนั้นดูครับ และลองคำนึงถึงมันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าก็ลองนึกถึงโฟกัสที่1ไว้ด้วยว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของโครงสร้างการเงิน พอสมควรเลยครับ โฟกัสสุดท้ายครับที่จะทำให้สามเหลี่ยมนี้สมบูรณ์นะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยรู้จักที่จะใช้ชีวิต เรียบง่ายมากขึ้นแต่มีความหมายมากขึ้นครับความเรียบง่ายเปรียบเสมือนยาแก้พิษครับแก้พิษเรื่องอะไรแก้พิษเรื่องความ toxic ที่เกิดขึ้นจากความเครียด ความกดดันหรือว่าการพักผ่อนที่น้อยนะครับและต้องคอยไล่ตามความเปลี่ยนแปลงของโลกให้ทันอยู่ตลอดเวลา หากเราสามารถโฟกัสความสุขที่เรียบง่ายได้มากขึ้นนะครับแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจของเรานะครับมุมมองต่อการมองชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปครับไม่ต้องไปแบกรับภาระอะไรมากมายที่เกินความจำเป็นทำทุกอย่างให้เรียบง่ายและโฟกัสทั้ง3จุดไว้ให้ดีครับประมาณตนเองและพอใจในสิ่งที่ตัวเรามีณวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าเรื่องนี้ครับจะช่วยให้คุณสามารถยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงได้มากขึ้น เหมาะสมกับตัวเองไม่บีบคอตัวเองหนักเกินไปที่จะต้องไปไล่ตามความสำเร็จนะครับหรือไม่ทำอะไรที่เกินตัวเกินไปจนทำให้คุณเนี่ยเกิดอาการ เบิร์นเอาท์และเสียใจได้ในภายหลังที่เราเนี่ยสูญเสียอะไรไประหว่างทางเยอะมากมายนะครับ